อย่าเอาตัวก่อนว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับผม วันนี้
พี่เมียนไปดู
เรามากินปลาส้ม ปลาส้ม
เข้าบ้าน
แค่สองตัวก็อิ่มไหมอิ่มไหมถ้าไม่อิ่มก็ทอดไข่อีก อืม
กินหมดหรือเปล่า
ต้มอีกนี่
<laughs> หมด
ต้มอีก
กินไม่เหลือหรอก
แล้วต้มอีก
ต้มอะไร
ขาไก่
อีกินแต่ไก่
โอ้ก็คนที่อาจารย์ชายกินไม่ได้อาจารย์ชายก็ไม่ต้องกินนะเนาะ
นี่
กินเกิน
วันนี้เรามาทอดปลาส้มกินอาหารเที่ยง แล้วก็ทอดไข่เนาะ ทอดไข่กับอะไร
ทอดไข่ใส่กระทะ
ทอดทอดไข่ปลากระป๋องนู่นปลากระป๋อง
ทอดไข่ใส่กระทะ
ไหมใส่พริกด้วย
ร้อนยังมั้งร้อน
ร้อนแล้ว
ใส่ขยะใส่ขยะเอาไว้เผา
ไม่พอไม่ได้ครับหมามัน
หมามันเคลียร์เออ
หมามันคุยเขี่ยครับ
นั่นแหละ
คือ
โอ้วันนี้ดูไฟรถเกรดอู้อู้อู้ มีช้ามีเร็ว โอ้รถเกรดเขามา ทำทางครับทำทางเขาจะราดยาง
ถ้าพวกพี่ผมได้วิ่งยิงพุ่งมาเดี๋ยวเขาพากันมาจอดตรงนี้เลย
<laughs>
เขาจะมานอนไม่ได้เห็นกันนานแล้ว
อืม
ทอดปลาโกรส
อ่ะกินกล้วยไปก่อนอู้เงียบจน
โอ้เองน่าจะดับตั้งนานแล้วเนาะ
กินกล้วยไปก่อน
เออไม่เอาไปใส่แมคโครว่ะเวลาคุณบอกแป๊บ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 โอเค
กินกล้วยไปก่อน กล้วยลูกเนี้ยโอ้ ดูอ่ะ หืม
กินข้าวหรือเปล่าตอนชาย
<laughs> ฮะ
เราได้กินข้าวหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วเห็นเขาลงไปเนาะ
กินด้วย ทำให้จานชายเสื่อม
ฮะ
เกือบทำให้จานชายเสื่อมแล้ว
โอ้ย คุณอะดูฉันได้เฉยๆคอมเมนต์ฉันไม่ได้หรอก เขาคอมเมนต์มาว่า เอาแต่รถเศษเหล็กมาวิ่งเขาว่า
โอ้โห เจ๋วเลยแบบนี้เลยแจมแจมแจมเอ้ยตัวแก่หนูอยากดีอยู่อยากดี หนูต้องเขาเราต้องทำเหมือนเขาไง มันไม่มีต้นกล้วยถ้ามีต้นกล้วยเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ถ่ายผมจะโดดไง
โดดอะไร
ฮะ
โดดอะไร
โดดทำเหมือนคลิปไหนเขาแม่หนูอยากได้แม่เก๋อนะ มันไม่มีต้นกล้วยมีแต่กอไผ่มันเจ็บ
<laughs> นี่โดดใส่กอไผ่เลยนี่ <laughs> โอ้ยได้ขับแต่ฮิตาชินี่ก็พอแล้ว
โอ้ย
ครับขับรถใหม่ๆไม่รู้ว่ามันเหนื่อยบ่ รถเก่าๆอ่ะสนุก
มันไม่ เก่าๆมันไม่ค่อยต้องระวังเท่าไหร่
อือฮึมันสนุกเพราะอะไร
ต้อง
<laughs> เดี๋ยวเดิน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 ไป อันนี้หลุดอันนั้นหลุดจอดทั้งวัน ขับรถใหม่ๆโอ้ยลงมาบนเลยแล้ว โอ้ สบายดีคนขับรถเก่าแน่เขาจะพูดคำนี้ออกมาดิ <laughs> อืม
ใช่เพราะว่ารถใหม่ไม่ค่อยได้จอด
ไม่ได้จอด <laughs> ทำงานทั้งวัน
นนท์เมื่อเช้าเองใช้คลิปอะไรรถตกทางบอก มันจะเพิ่ง ฮะ อ๋อของเราเป็นคลิปใหม่
นันทายเอาจะรถเศษเหล็กมาวิ่ง
เออเอาแต่รถเศษเหล็กมาวิ่ง
ผมไม่ได้ไปคอมเมนต์
<laughs> ว่าเอาแต่รถเศษเหล็กมาวิ่ง
<laughs>
คอมเมนต์โหดเลย
งั้น
เดี๋ยว
งั้นงั้นไอ้ที่ขุดใส่ก็มีแต่เศษเหล็กเลยขุดใส่
นั่นแหละนั่นแหละ บ้าว่าใครจะเอาไม้มาทำรถเว้อ
เอาเหล็กมาทำอะไร
เอาเอาเหล็กมาทำนั่นแหละ
โอ้สมัยก่อนไงคุณปู่เมน
เออ
โอ้
เออไม่ใช่ตอนเด็กๆจะมาทำรถต้นงิ้วเออ
โอ้ เอาโจ๊กไหมล่ะคนละคู่ อืม ก็ใส่นมเย็นหนึ่งคันหนึ่งแล้วก็ใส่รถนนคัน
นะ
จะได้หารมันหารกันดีไง
วันนี้พ่อครัวเหลา
วันนี้เรากินปลาโกจะ
อ่าพอสิ้นเดือนนี้ก็พ่อครัวชู <laughs> เหมือนเดิม
คู่สองรถ
หมอลูกพี่บาย
ไปครับ
บายบาย
แล้วก็หารมันจะตกคู่ละ
ไปบ้านเดินหมดง่ายเรากันเลย
คู่ละ สามพัน จากคู่ละ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ว่าพี่โมเนาะจะว่าภาษาลาวนะแม่
แม่
<laughs> ทำไมแต่
อืม
เรา เราไม่กับคนแปลกหน้า
ลองถามดูอ่ะ
พ่อครัวเหลากับวันนี้
น้องเอ้ยน้องชาย น้องชาย
หืม
เราไม่สนทนากับคนแปลกหน้า
ส่วนใหญ่เลย บายโพด้วย
อืม
โอ้สีเนี่ยในพอสีเจริญนะ
ไม่
ไอ้นั่นหม้ออะไรต้มบ่
ข้าวโพด
ก็นุยต้มไก่ ไอ้
ก็เลย
ได้เดี๋ยวไอ้ ต้ม
เดี๋ยวแกเดี๋ยวแกเครื่องโทรศัพท์
ไอ้เรื่องเคลี้ยงไม่เคลี้ยงดอก แต่มันจะเข้าคลิปแบบเต็มๆเลยอ่ะ
ไอ้คน เอาอะไร
ผมนอนนี่เลยเมื่อคืน
นอนที่ไหนก็แล้วแต
นี่เรานี่นี่เลย วันนี้อะไร
่
วันนี้กลับบ้านป่ะ
บ้าน ให้แต่ชายนอนนั่งสลับกัน
ไหน นอนยากรถนะ ลองไปไกลๆดูสิ
กลางแล้ว
ทำไมเป็นคนไทยล่ะ
<laughs> ลองอยู่แถวบางคนชัยดูอ่ะเคยกลับบ้านบอก
กลับบ้านได้ไหม
ไม่ มันมันไม่กลับหรอกอยู่บางคนชัยอ่ะมันไกลขี้เกียจขับไปขับมา
ขับรถยนต์กับกุญแจ
เออ ก็นอนอยู่นั่นแหละนอนเล่น แถวพับพาชัยอะไรแบบนี้น่ะก็นอนอยู่นั่นแหละ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวได้ไปแน่
อืม ให้แต่มีงานวิ่งอ่ะไปหมด
ไปวิ่งอยู่ลาดกระบังนะ
ไม่ไป เขามองไม่เห็น เพราะมันบัง <laughs> เราต้องไปที่เขามองเห็น เอากินกล้วยก่อน คราวหลังนะแม่ครัวจอดก่อนเลย จอดก่อนเลย
มันยังไม่เที่ยงไงผมโจทย์ยังไง
ไม่ก็ถอดมาทำกับข้าวเองเนาะดูอะ มาเราทำกับข้าวกินนั่งกินเสร็จปุ๊บคุยกันนิดหน่อยเราก็ลงต่อเลย
ก่อนเลย
อืม
เขาไม่กินข้าวกันหรอก
กินไม่กินเรื่องของมันว่ะ
ยาบยาบ พอตะกี้คอมเมนต์โมโรโปร
พอตะกี้คอมเมนต์
โอเคก็ไม่นั่งอ่านน้อยใจ
พอแต่เขาคอมเมนต์ว่าเอารถเศษเหล็กมาวิ่งเลย
โอ้ย มันก็หนุ่ยไอ้รถเซเล็ก
อ่า
คอมเมนต์มาหลายรอบแล้ว คอมเมนต์มารถเศษเหล็กรถเศษเหล็กเนี่ย
เราธรรมดาโอ้ได้เรียนนี่อะไรใจจูนู้เล็บโต๊ะนู้ใจจู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณพิมพ์ว่าถ้ารถเศษเหล็กมาปุ๊บ คุณจะคุณจะไม่ได้คอมเมนต์ผมอีกเลย
ตาเข้ามาอะไรคำเนียลิงกริมูตาแต่มันโคมัน
ใจไม่โกยจีละ คะแลมเลย
แต่จริงๆมันโคกีก็มันได้เนี่ยกะจีเราปามาละกีอะไรเนี่ยรถโคมาปรับมาเดิมมัน
อืม แม่เมื่อวานฝนไม่กล้าข้ามมาจริงๆเลย ตกที่ประเทศเขมรไม่กล้าข้ามมาไทยเลย ข้ามชายแดนไม่ได้
ตามแนวกัน
มีแต่รั้ว
นี่แหละฉัน
ทอดพ่องตี ฮะ
บางพอตี มันไม่ใช่พริกแห้งนี่นะ ไป
โอ้ วันนี้กับข้าวอร่อยมาก เฮ้ย
ไม่ได้กินก็อะไรแล้ว
เอาเลยแล้ว
นะ
เอาเลย
เร็ว นน ตักข้าวตักต้ม
แกงเหรอ
อุ่นอุ่นต้มก่อน
ต้องอุ่นเนาะ ต้องอุ่นต้อง
อุ่นนะ ต้องอุ่นป่ะ
ต้อง
โอ้ยมันร้อนแล้ว
อืม <laughs>
ร้อนอยู่
อืม
แต่วันนี้ไม่ร้อนเท่าเมื่อวาน
ถ้ามีอิ่มก็ค่อยเทปลากระป๋องกินไป
โอ้อย่างเยอะเนาะ
<laughs> โอ้ อ่ะเดี๋ยวกินข้าวครับผมนี่วันนี้กับข้าวอร่อยมากครับ
ยังไม่ได้กินเลย
มันไม่ได้กิน